สวัสดีครับพบกันแนทจาก Autoinfo Online นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Walking Street พัทยานะครับ เรามานี่เลยปล่อยรถ Asia Cross Country Rally 2023 อย่างที่เราทำข่าวมาตลอดนะครับ วันนี้เป็นวันที่เขาจะเริ่มจะแข่งขันแล้ว แต่ว่าเขาจะเริ่มแข่งขันพรุ่งนี้นะครับเขาจะออกจากพัทยานะครับ ไปปราจีนบุรีวันแรก จากปราจีนบุรีเนี่ยไปสุรินทร์จากสุรินทร์ไปอุบลแล้วก็ไปเข้าสุดท้ายที่ปากเซนะครับ ประเทศลาวนะ Autoinfo จะเกาะติดตลอดนะครับ วันนี้เรามาดูบรรยากาศของการปล่อยตัวรถ ตั้งแต่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็รถที่เป็นรถยนต์ เป็น production car มีทั้งกระบะหลากหลายยี่ห้อมากเลยนะครับ แล้วก็มีทั้งรถ SUV ด้วยนะ อยากจะบอกว่า บรรยากาศมันคึกคักมากครับที่นี่ ยังไงเราไปชมบรรยากาศรอบๆกันว่าเป็นยังไงนะครับ ไปติดตามกันเลยครับ
Two, one, go!
เอาละครับนี่ก็คือบรรยากาศนะครับของการปล่อยตัวรถ Asia Cross Country Rally 2023 นะครับแล้วก็รถทุกคันเนี่ยก็จะทยอยค่อยๆออกไปนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยคือวันที่ โอ้มาพอดีครับพรุ่งนี้เนี่ยวันที่ 14 นะครับก็คือเป็นการแข่งขันวันแรกของ Asia Cross Country Rally เราเนี่ยจะเกาะติดนะครับ เส้นทางที่ออกจากพัทยานะครับ ไปที่ปราจีนบุรี มีการแข่งขันอยู่ประมาณ 200 กว่ากิโลเมตรนะครับ เราจะไปเกาะติดกันไปดูที่ว่าวันแรกเนี่ยใครจะทำเวลาได้ดีกว่ากันนะครับ แล้วก็แชมป์เก่าจะเป็นยังไงนะครับ คู่แข่งเนี่ยที่ตามมาติดๆเนี่ยเขาจะมีเหตุการณ์อะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เอาละวันนี้นะครับ เราขอตัวไปก่อนนะครับ กับ Asia Cross Country Rally 2022 ที่นี่เลย Walk Street นะครับ พัทยาครับ